สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ <laughs> ไอ้หนุ่มตี๋เล่นดินสมองพี่น้อง โอ้ ดินสมองเกือบ 2 เมตรนั่นนะ จะเห็นได้ว่าลงไปนี่ แต่ว่าข้างล่างแข็งอยู่ครับนะ ข้างล่างน่าจะแข็ง แต่ว่าหน้าดินนี่เป็นเลนเลย Sany sy200c โอ้ <laughs> เปิดเหมือนเปิดคลองน้อง แต่ว่าขุดลอกอ่างครับเนี่ย จะต้องไล่เลนหรือว่าดินสมองโคลนออกครับ ออกไปข้างๆ นู่นครับ ไล่ออกข้าง เสียงครางมีนิดๆ ครับ เจ้า K3V มิตซูบิชิ CM50 จริงถ้าเอารองเท้าบูทนี่ ก็ลงไปได้ครับนะ ไม่ได้เอารองเท้ามาพี่น้อง นี่ครับ ขอบอ่างมีแต่มีน้ำเงี้ย ลงไปไม่ได้ เรามีแต่หญ้าคา อ้าว จ้วงลงไปครับ รถขุดขนาด 21 ตันตีไปเลยนะครับ จริงก็ 200 ก็เขาจะ ถ้าตามคู่มืออาจจะเขียน 20 นะครับ แต่ถ้าชั่งจริงน่าจะเบียดเบียด 21 นะ ค่าตัว 3,900,000 ครับ รุ่นนี้ Sany sy200c นะ เป็นรุ่น 10 นะ K3V คายาบ้า ไบเทค 80 โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 ไล่รอบๆ มาครับนะ รอบๆ อ่าง หรือว่ารอบๆ สระใหญ่ 0.90 ลูกบาศก์เมตรครับ บักเก็ตของเขา เครื่องยนต์นั้นจับเอามิตซูบิชินะครับ CM50 Made in Japan สี่สูบเทอร์โบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 158 พลังม้าครับ สำหรับ 200C หรือว่าจะเป็น 215 Super ACE ครับนะ 215C Super ACE หรือจะเป็น 205 HDBC นะครับ ตัวโฉมใหม่ อ้าว โอ้ ดูครับ ดู ดินเป็นโคลนพี่น้อง ดินสมองก็ว่าได้ <laughs> เอา จะต้องเปิดครับนะ เปิดเหมือนเปิดเป็นคลองเนาะนะ เปิดหน้ามาก่อน เพื่อให้ถึงดินแข็ง เอ้ย แปลกนะ ปลาไหลไม่มี คันนี้ 6,000 ชั่วโมงครับ ว่าอย่างนั้นนะ 6,000 ชั่วโมง แต่ว่ายังหล่อเฟี้ยวเลย ยังหล่ออยู่ครับนะ หลอดไฟ LED ครับ สว่างจัดจ้าน ห้าหลอดด้วยกัน ห้าดวงด้วยกัน คือรถ Sany นี่รถใหญ่นะครับ รถใหญ่ระดับ 20 21 ตัน 22 ตัน แต่ว่าค่าตัวเขาไม่แรงนะ 3 ล้านนิดๆ ถ้า 205 HDVC นี่จะอยู่ 3,140,000 ครับนะ 200C ก็ 3 ล้าน 9 140 ก็ 2.7 นะ 2.75 นะครับนะ ประมาณนี้ แต่ก็ได้รถใหญ่ทำงานนะ เอา เอ้ย เจอปลาไหลหรือเปล่า ดูผลงานครับนะ โอ้ ยังเหลืออีกเยอะครับ แกเดินเปิดข้างนะ เปิดข้างออก เพื่อจะให้น้ำไหล ให้มันแห้งตรงกลางครับนะ ค่อยๆ ดึงไปครับนะ โอ้ จริงๆ แล้วอยากไปอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวจะไปยืมรองเท้าบูทชาวบ้านก่อน <laughs> นะครับ เพื่อลงไปจะได้สะใจพี่น้อง รถงานใหญ่ก็ต้องรถใหญ่เนาะ <laughs> ข้างบนก็วิ่งกันอยู่ ก็มีวัชพืชเยอะครับ โดยเฉพาะหญ้าคา ที่จริงถ้าเดินขึ้นมาเนี่ยอาจจะจมนะ จม แต่ถ้าล้วงแหวกเข้าไปก็ มันก็ไม่เป็นไรนะ ข้างล่างแข็ง โอ้ ทรายเยอะมากครับ โซนนี้ ทรายค่อนข้างจะเยอะ ปัจจุบันก็ดูแลโดย Sany แม็ก Sany นะน้องนะครับ Sany ดูแลโดยแม็ก Sany ก็เป็นรถขุดที่ใช้กันเยอะเหมือนกันนะ มาในเมืองไทยก็โตเร็วครับ โตเร็ว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็รถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China ก็มาเยอะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น Sany XCMG ซูมไลออน หลิวกง ดีเวลอนบายดูซาน โอ้ แล้วก็มีเยอะครับ มีเยอะนะ เป็นชื่อใหม่ๆ มาก็มีนะครับ ทะลักเข้ามานะครับ เยอะเลย แล้วก็จากญี่ปุ่นนะ แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็แบรนด์ยุโรปเนาะ ก็รู้กันดีครับ รู้กันดี ทำให้วงการรถขุดก็คือต้องปรับนะครับ ปรับค่าตัว <laughs> ให้สมัยก่อนในรถแพงแล้วนะ สมัยไม่มีโซเชียลเดี๋ยวรถขุดแพงครับนะ ใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็ โอ้ รวยกันหมดครับนะ แต่ปัจจุบันก็ยังมีคู่แข่งมาเยอะครับนะ โลกโซเชียลแรงนะครับ ถ้ารถขุดค่าตัวสูงๆ ก็อยู่ยากเหมือนกันพี่น้องนะ ต้องลงนะครับ ลงค่าตัวลงมา <laughs> นะครับ เพื่อจะสู้กับตลาดรถขุด มันมีเยอะครับ มีเยอะ Sany ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับนะ สำหรับพี่น้องหรือว่าท่านใดที่มีงานครับ มีงานนะครับ งานอย่างทำถนนหนทางครับนะ ก่อสร้างก็ใช้ได้นะครับ ขุดลอกห้วยหนองคลองบึงได้หมดครับ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ ค่าตัวไม่แรง คืนต้นทุนไวนะครับ การ PM ก็การดูแลหลังการขายก็รวดเร็วทันใจเหมือนกันสำหรับ Sany ครับนะ SANY ไม่ใช่ซันนี่ครับนะ เป็น Sany นะ นะครับ ไม่ใช่ซัน แต่เป็นซา <laughs> เครื่องยนต์ก็ถ้าเป็นรุ่น 9 จะเป็น 6 สูบนะครับ 6D34 อิซู ถ้าเป็นรุ่น 10 ก็จะเป็น 4 สูบ คอมมอนเรลครับนะ เจแปนนะครับ ปัจจุบันเครื่องยนต์ก็ปรับแต่งแล้วก็เสริมสมรรถนะขึ้นมาครับ เพื่อให้เพิ่มความประหยัดนะครับ แล้วก็แข็งแกร่ง พัฒนาขึ้นมาอีก กระบอกสีดำครับ ตัวหนังสือสีขาว โอ้ ดูผลงานครับ ดูผลงาน ค่อนข้างจะรกครับนะ โดยเฉพาะหญ้าคาเนี่ย เยอะมาก หลอดไฟ LED จอทัชสกรีน ห้องเก๋งกว้างขวางครับ เครื่องเสียง ที่ชาร์จมือถือ ที่วางแก้ว มีหมด ดูก็ทรงเขาจะ ทรงก็หล่อครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีไปปิ้งครับ รถจากแดนแผ่นดินใหญ่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเอาไม่เอานะ ตัวที่มีปลายแยกครับนะ ชุดแยกมา บางท่านก็ไม่เอาให้ถอดออกนะ ก็ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกัน อาจจะลดค่าตัวมาอีกหน่อยครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ